ครับ อันนี้คืองานที่ ลูกค้าสั่งมาแล้วรูตัวเนี้ยมันเล็ก ก็เลยต้องมาคว้านขยายรูแต่ขึ้นบนเครื่องกลึงรูตัวนี้ หกสิบมิล ขยายให้เป็นหกสิบห้า
ขยายสองรูเลยใช่ไหมครับ
ขยายทั้งสี่รู
อ๋อสี่รูเลย
สี่รูเลยเวลาคว้าน เวลาคว้านงานมันต้องอยู่ในศูนย์เดียวกันถ้าไม่งั้นสอดสลักยาก สลักมันจะไม่เข้า อ่าเขาเรียก ปุ้งกี งัดตอยูคาหรือว่างัดตอไม้ หรือเอาไปงัดพวกปูนพวกอ่าหิน เจาะดินดานได้นะครับ อ่าทำอะไรช่าง โอ้เอาอะไรขึ้นเครื่องเนี่ย เขาเรียกอะไรคว้านคว้านบนเครื่องกลึงบอก อ่า เขาเรียกตัวขุดตอตอไม้ ขุดเจาะของรถแมคโคร รูรูตัวนี้มันเล็ก ต้องคว้านให้มันได้หกสิบห้า เขาสั่งมารูหกสิบ เราต้องมาคว้านเพิ่มเดี๋ยวจะตั้งเครื่องกลึงในคว้าน เนี่ย อันนี้คือใส่มีดคว้านเข้าไปแล้ว
นี่มาตรงขยับเข้า
กับเพลาคว้าน
ขยับมา
คว้านในหู ตุ้งกี
นี่เรียกจริงครับ นี่เรียกเก็บไล่
คว้าน ปิดเลย ปิดเลยครับ โอเค ครับ ลองเลื่อนป้อมมีดถอยดิ จะวัดดูนะครับ เท่าไหร่แล้ว
ได้แล้วได้แล้วตั้งได้แล้ว
ได้ยัง หกสิบห้าละ อืมได้แล้ว โอเคผ่านไปหนึ่งรู รูนี้เสร็จแล้ว รูล่างตอนนี้กำลังคว้านรูนี้อยู่
หยุดใส่ได้ไหม
ไหนดูสิ
ระวังเล็กไปเพื่อ
พอดี
หมุนมาหมุนมา โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียร์นั่งมันเรียบร้อยก่อน
เยี่ยม
ถอดออกจากโลกมันตกเลยพอดีก่อน
ก็คืออาจารย์บนอยู่หรอ เสร็จเรียบร้อย ส่งงานลูกค้า เหล็กหนา สองนิ้วครึ่ง